สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมต้นพันธุ์ หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ สายพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ นะครับชุดนี้นะครับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับทาง จังหวัดภาคเหนือนะครับติดต่อทางสวนเข้ามานะครับอยากได้ท่อนพันธุ์ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ วันนี้ทางสวนเลยจะเตรียมจัดส่งให้นะครับวันนี้เลย ชุดนี้ก็ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ อายุก็ประมาณ 3 เดือนขึ้นนะครับชุดนี้ ใบค่อนข้างที่จะสวย นะครับ ลำสมบูรณ์นะครับ ทำการลอกใบแห้งเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการสับท่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่ๆหลายๆท่านให้ความสนใจนะครับ ได้ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเราก็ได้หมดรุ่นไปนะครับ ทางสวนปล่อยให้เขายืดต้นนะครับตอนนี้ก็ อายุได้แล้วนะครับ เลยตัด จะส่งให้กับพี่ๆนะครับ ทั้งช่วงนี้ก็ เป็น สายพันธุ์ที่พี่ๆให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับนอกจากจะนำไปปลูกเลี้ยงสัตว์ใหญ่แล้วนะครับ ก็นำไปปลูกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับสายพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ก็จะมี2สายพันธุ์นะครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็เป็นหนึ่งใน2สายพันธุ์ที่พี่ๆให้ความนิยมนะครับไปปลูกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เราก็ทำการสับท่อนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะทำการจัดส่งให้กับ คุณพี่ที่สนามชนโคนานาชาติภูซาง ตำบลสบบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook เพจสวนธนพัฒน์สกลนครนะครับ เข้ามาได้ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 091 051 5839 นะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ